ครับ สวัสดีครับ ในสาระคลิปนี้นะครับ เราจะมารู้จักนะครับ กับคำค้นหาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ที่เราต้องรู้เนี่ยนะครับ การที่เราจะเป็นช่างเนี่ย ตอนนี้ห้องสมุดที่กว้างที่สุดก็คือ Google นะครับ Google เป็นห้องสมุด ให้เราค้นหาข้อมูลได้ทั่วโลกนะครับ มันเป็นประโยชน์ต่อเรามาก แต่สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือการค้นหาคำค้นหาของ ต่างๆข้อมูลที่เราต้องการนะครับ การที่เราจะค้นหาได้เนี่ย เราก็ต้องรู้ภาษากลางของโลกนะครับ ก็คือภาษาอังกฤษ ที่เขา นิยมการค้นหานะครับ ก็คือเป็นภาษาสื่อกลางทั่วโลกนะครับคำค้นหาที่เราต้องรู้จักเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ การซ่อมโทรศัพท์เนี่ยเราจะค้นหาเกี่ยวกับ หลักๆเลยก็คือ schematic ก็คือคำค้นหาเกี่ยวกับวงจรและบล็อกไดอะแกรมเนี่ยนะครับ เราจะใช้คำว่า schematic แล้วก็ตามด้วยรุ่นโทรศัพท์ schematic เนี่ยมันแปลว่าแผนผัง นะครับ schematic เนี่ย ก็คือสมมุติว่าเราพิมพ์คำว่า schematic ตามด้วยเครื่องซัมซุงหรือตามด้วย Oppo อะไรก็ตามด้วยชื่อแล้วก็ตามด้วยรุ่นนะครับ วิธีการค้นหาของมันนะครับ อันที่สองก็คือคำค้นหาเกี่ยวกับการแกะเครื่อง ก็คือการถอดชิ้นส่วนของอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ชิ้นส่วนโทรศัพท์ในเครื่องรุ่นนี้วิธีการแกะที่ถูกต้องแกะยังไงนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ พวกนี้มันจะเป็นแนวทางให้เราแกะ เครื่องแล้วก็ประกอบเครื่องกลับได้ถูกวิธีนะครับ ก็คือเขาก็จะทำ ลงไว้นะครับในอินเทอร์เน็ตก็จะมีคำว่า disassembly กับ tear down นะครับเนี่ยตัวเนี้ย สองคำนี้นะครับจำไว้เลยนะครับ tear down disassembly เนี่ยนะครับ คำนี้ก็จะเป็นการถอดชิ้นส่วนนะครับคำว่า tear down เป็นการถอดออกเป็นชิ้นๆนะครับคำว่า disassembly เป็นการถอดชิ้นส่วนนะครับเนี่ยเขาก็จะใช้อยู่2คำนี้แหละ ไม่คำว่า disassembly ก็ tear down นะครับเรามาดูอันแรกเลย การค้นหาของ วงจรลายวงจรนะครับ การค้นหาลายวงจรนะครับ ดับแรกเลยคือเราก็ต้อง ค้นหาคำว่า สมมุติว่าผมจะค้นหา iPhone 13 อะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อเราเนี่ยนะครับ เราก็จะค้นหาสมมุติว่าเราจะดูบอร์ดว่า iPhone 13 ในแต่ละบอร์ดเนี่ยนะครับเนี่ยเราเห็นแล้วเนี่ยมันจะมีเนี่ยเราก็จะพิมพ์คำว่า ตรงนี้เข้าไป ใช่ไหมครับเนี่ยพิมพ์คำว่า iPhone 13 แล้วก็ Schematic Diagram นะครับหรือว่า iPhone Schematic iPhone 13 อย่างเงี้ยพิมพ์คำว่าเนี้ย พิมพ์คำว่า Schematic เข้าไป มันก็จะขึ้นให้เราเลือกหา นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเราอยากดูนี่ iPhone 13 Mainboard Schematic นะครับ เราก็เข้าไป ถ้าใครไม่มีวงจรเนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์ในเบื้องต้นให้เรารู้ว่าเนี่ยเมนบอร์ดของ iPhone 13 มันเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรแบบไหนอยู่ตรงไหน เนี่ยนะครับ นี่คือคำค้นหาของ เราจะค้นหานะครับ ถ้าเรา อันไหนมันมีฟรีดูตรงนี้ที่มันฟรีไหมนะครับ เราก็เปิดเข้าไปดู ในบางโปรแกรมมันมีฟรี กับไม่ฟรี เราก็ ต้องรู้นะครับว่า แต่เราให้รู้จักวิธีการค้นหาเนี่ยอย่าง Wuxinji เนี่ย Wuxinji Online Diagram มันมี วงจร iPhone 13นะ พวกนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ซื้อเขาได้ หรือว่าเราไม่ซื้อเราก็ค้นหาดูว่าอันไหนมันมีฟรีบ้างนะครับเนี่ยเราก็ค้นไปตามเว็บไซต์เนี่ยหลักๆคือให้เรารู้ว่าเราจะค้นหาข้อมูลด้วยคำศัพท์อะไรนะครับเนี่ยอย่างนี้เป็น PDF iPhone 11 Schematic PDF ปึ๊บดูเข้าไปซิว่ามันมีตัวไหนบ้างที่บอกให้เรารู้อะไรลองเข้าไปดูตรงนี้นะครับ เข้าไปดูปุ๊บ มันก็จะมีขึ้นโชว์ให้เรารู้ให้เราเห็นนะครับ เยอะแยะไปหมดที่เขา แต่ละคน ที่เขาทำ ไว้นะครับ ยอดวิวให้เรารู้ว่าในวงจรนี้มันเป็นยังไง มีชื่อ IC ตัวนี้ตัวนี้คืออะไรนะครับ มันก็เป็นข้อมูลเบื้องต้น ที่จะทำให้เรา ได้ค้นหาเพื่อที่จะนำมาใช้ประโยชน์นะครับ ในกรณีที่เราไม่มีวงจรเลย นะครับ อย่าง ผมจะค้นหาเครื่อง Android นะครับ เครื่อง Android เนี่ย ก็จะเป็น Schematic สมมุติว่า Oppo A5s อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย Oppo A5s มันมีในที่ไหนบ้างนะครับเนี่ยเราก็เลือกเอาว่าตัวไหนมันมีฟรีไม่ฟรีนะครับมันมีฟรีไม่ฟรีเราก็หาดูเนี่ยถ้ามันไม่มีฟรีก็คือไม่มี แต่ถ้ามันมี ฟรีเราก็โหลดได้ แต่ถ้าไม่มีฟรีเนี่ยเราก็ดูออนไลน์ไปนะครับ ดูออนไลน์ ดูออนไลน์ อย่างนี้ถ้ามันมีให้ดาวน์โหลดอย่างเงี้ยลองโหลดดูว่ามันใช้ได้ไหม นะอย่างนี้ไม่ฟรีนะครับ อย่างนี้ก็คือต้องเสียตังค์ พวกนี้ นะครับนี่เนี่ยเราก็มาดู Oppo A5s เนี่ยเราก็ดูออนไลน์ เนี่ยเราก็ดูออนไลน์ เขาไม่ให้เราดู เขาไม่ให้เราโหลด เราก็ดูออนไลน์ไปนะครับเนี่ยดูออนไลน์ไป เนี่ยมันก็จะมีบอกว่าวงจรนั้น ลายนี้ไปตรงไหนไปยังไงมายังไงบ้างอะไรประมาณนี้ อันนี้คือ schematic ที่เราไม่ต้องเสียตังค์นะครับ แต่เราค้นหาเอาแบบนี้ถึงมันจะไม่สะดวกแต่มันก็แก้ขัดได้นะครับ พอแก้ขัดได้ว่า ลองดาวน์โหลดซิดาวน์โหลดได้ไหม ดาวน์โหลด ถึง นี่ดาวน์โหลดลองดาวน์โหลดจึ๊กนี่มีดาวให้ดาวน์โหลดด้วยเนี่ยเห็นไหมครับดาวน์โหลดได้ เปิดดูสิ schematic Oppo A5s ดาวน์โหลดได้ด้วยเนี่ยเราก็ดูเราก็ มี block diagram ดูแล้วเนี่ย block diagram ดูแล้วถ้าใครได้เรียนเรื่อง การดู block diagram ก็ รู้เลยว่าระบบมันทำงานยังไง เห็นไหมครับเนี่ย จากแบตเตอรี่เข้ามาเป็น IC charge switch ออกไป VPS เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ก็รู้ ได้ นะครับเนี่ย นี่แหละก็คือการ ดูบล็อกการค้นหา block diagram และ วงจร schematic diagram นะครับ เราก็จะค้นไปอย่างเงี้ยอย่าลืมนะครับคำค้นหามันเนี่ยคือคำค้นหา ของคำว่า block diagram ก็คือ schematic ตามด้วยรุ่นที่เราต้องการนะครับคำค้นหาเนี่ย เราต้องการค้นหารุ่นไหน ถ้ามันมีในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะโชว์ขึ้นมาเลย ถ้ามันไม่มีก็คือไม่มีนะครับเนี่ยค้นหา นี่เป็นประโยชน์นะครับ เป็นประโยชน์เนี่ยเห็นไหมเอาค้นหาที่ A 23 A 23 5G ปึ๊บมีไหม A 23 5G อย่าง A 23 5G ถ้าเรา มันไม่มี PDF เราก็ดูในตัว YouTube ที่เขา ทำช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับวงจรนะครับ
ในแบรนด์ทุก ดีคาโนซีนไดเปปไท
เขาก็จะออกมาให้เราดูอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันมีให้เราดูนะ เนี่ยมีให้เราดูเนี่ย ประมาณเนี้ยนะครับเนี่ยมีให้เราดูฟึบ เราก็ดูตามเนี้ยในกรณีที่เราไม่มีวงจรพวกเนี้ยแก้ขัดได้ผมก็ดูตรงเนี้ย ผมเอามาดูประกอบเลยเนี่ยอย่างลายเนี้ยเป็นลายวงจรชาร์จSchematic Diagram and Hardware Solution เนี่ยก็คือลาย VBAT VCharge เนี่ยนะครับเนี่ยเขาก็จะ ส่วนมากพวกที่ทำโปรแกรมนี้ดีนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับโอเค ถ้าอย่างนี้เราก็หาดูมันมีลายวงจรให้เราโหลดไหม ตรงนี้เข้าไปที่ว่ามี วงจรอะไรบ้าง ไม่มีเราก็ออกไปนะครับเนี่ยที่นี่ก็เนี่ยเห็นไหมSamsung A23 5G Schematic Diagram โหลดได้ไหมตรงนี้ เราเข้าไปที่ เข้าไปฟึบฟึบมีให้โหลดไหม เนี่ย ถ้ามันมีให้โหลดก็คือโหลดได้ถ้าไม่มีให้โหลดเราก็ดู แล้วก็ติ๊กเข้าไปดู ประมาณนี้นะครับ เป็นการค้นหาข้อมูลที่เราแก้ขัดเราได้ในกรณีที่เราไม่มีวงจรไม่มีวงจรดูเลยเราจะดูยังไง ผมเนี่ยไม่เคยถามใครเลยนะครับไม่เคยถามว่า วงจรนั้นวงจรนี้ผมค้นหาเอาจากอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นอย่างนี้แหละผมก็ค้นหาเอาอย่างนี้เนี่ย นะครับเขาก็ซื้อมานะครับถ้าจะไปถามคนอื่นเขาก็ไม่ค่อยอยากจะตอบหรอก การเป็นช่างเนี่ยเราต้องมีวงจรถ้าเราไม่มีเราก็ต้องรู้จักการค้นหาว่าเราจะค้นหายังไงนะครับอันนี้คือการค้นหา schematic diagram นะครับเนี่ยเราอยากได้รุ่นไหนอ่ะสมมุติว่า Oppo เครื่อง Oppo ดูค้นหาที่ Oppo ทั่วๆไปเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับOppo นี่ตัวนี้ Oppo มีกี่รุ่นมีอะไร Oppo A11 Oppo F1 Oppo N1 Note 5 Neo 5เนี่ยนะครับ Les R เนี่ยช่วงเนี้ยเราก็ได้ข้อมูลแล้วนะครับนี่คือคำค้นหารายวงจรนะครับ เราต้องรู้แล้วทีนี้คำค้นหาอีก ที่เราต้องเรียนรู้ก็คือการแกะเครื่องแบบถูกวิธีเนี่ย สมมติว่าเราจะแกะเครื่อง รุ่น Oppo รุ่นไหนอ่ะเราก็เขียน Disassembly อ่ะ ลองแกะเครื่อง iPhone 11 นะครับการแกะเครื่อง iPhone 11 เนี่ยเขาก็จะเขียนว่า มันจะใช้2คำนะครับ disassembly กับ tear down เนี่ยเราก็ดูเลยเลือกดูเลยว่าคนไหนที่มันสอนดีนะครับเนี่ยเห็นไหม iPhone 11 disassembly มันก็จะมีบอกว่า ไอ นะครับมีบอกว่าแกะยังไงทำยังไงนะครับเราก็จะได้รู้ แกะพวกนี้นะครับเนี่ยพวกนี้เราก็หาดูเลยเนี่ย มันก็จะบอกวิธีแกะเนี่ยแกะยังไงทีละชิ้นส่วนอะไรไปเรื่อยไปเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะแกะออกมา ให้เราเห็น โอเค นะครับนี่คือการค้นหาข้อมูล ว่าเราจะแกะเครื่องอย่างไรค้นหาวงจรอย่างไร ในเบื้องต้นเราก็จะค้นหาไปอย่างนี้ จำไว้เลยนะครับคำค้นหาวงจรเนี่ยเป็นประโยชน์มากนะครับเนี่ยคำค้นหาพวกนี้ ในคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ นะครับ สวัสดีครับ